สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะกลับมาพบผม kimojung นะครับ ก็วันนี้เป็นการแจกของฟรีนะฮะ ใครอยากได้ของฟรีก็ฟังทางนี้นะฮะ ก็มีการแจกใบเรียกอัญมณี สี่ถึงหก ดาวนะฮะ ก็ของฟรีก็เอาไว้ก่อนนะฮะ ตามสไตล์นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าจะทำยังไงถึงจะได้มานะฮะ ขั้นแรกครับผมเราจะต้องไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เข้าตรงข้อมูลนะฮะ แล้วก็เลือกภาษานะฮะ เปลี่ยนเป็นภาษาไต้หวันนะฮะ ซึ่งการเข้าครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องโหลดนิดนึงนะฮะ ใช้เน็ตนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ผมเหมือนเข้ามาทีนึงแล้ว มันก็โหลดให้แล้วนะฮะ มันก็เร็วหน่อยครับ ใช้เน็ตนิดนึงถ้าเข้าจากมือถือนะครับ ตามขั้นตอนนี้เลยเห็นไหมฮะ เป็นภาษาจีนแล้วนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าจะรับได้ยังไงนะฮะ วิธีการรับครับผมก็เข้าตรงหน้าคูปองเหมือนเดิมนะฮะ แต่ละคูปองนะฮะ แล้วเลือกตรงรูปแทโอครับ แน่นอนนะฮะ แล้วก็กรอกโค้ดดังนี้ ห้าเก้าสอง play เจ็ดเจ็ดสี่ นะฮะ โค้ดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดรับนะฮะ ตามปกตินะฮะ เราก็จะได้รับมาเรียบร้อยนะฮะ ไปเช็คกันนะฮะ ว่าเข้ามาหรือยังนะฮะ
有很多好消息哦。
โอเคฮะ เข้ามาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนภาษากลับก็ได้ฮะ ตามปกติเลยนะฮะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็รับกันไปง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันได้อะไรนะครับ ใครลองรับแล้วก็โชว์หน่อยได้อะไรนะฮะ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ ใครได้ห้าหกดาวหลุดมาไหมอะไรอย่างงี้นะฮะ หรือสี่ดาวกันรัวๆเหมือนเดิมนะฮะ แต่ส่วนมากมันจะสี่ดาวอยู่แล้วนะฮะ
Don't forget to collect them before they expire.
โอเคมาลุย สี่ดาวตามสไตล์นะฮะ ก็จบไปคลิปนี้สั้นๆนะฮะ ถูกใจกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ